สวัสดีค่ะพี่น้อง FC สุผู้สุคนค่ะ พามาเบิ่งบรรยากาศนอกบ้านอยู่เมืองนอกจากซิดนีย์ ออสเตรเลีย กกบักม่วงออกดอกละจ้า เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้จ้า ท้องฟ้าแจ่มใสเลยค่ะมื้อนี้ อากาศดีดี หลังจากมื้อวานนี้ฝนตกเบิดมื้อเลย เบิดมื้อเบิดคืน มื้อนี้ทักทายกันกับวันเสาร์จ้าพี่น้อง ขอบคุณ FC สุผู้สุคนค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ เบิ่งบรรยากาศที่จ้า พู้น เห็นบ่ มื้อนี้ก็ก่อสร้าง ได้ยินแต่เสียงดังพู้น บรรยากาศจะประมาณนี้ค่ะทุกคน ขอบคุณ FC สุผู้สุคนค่ะ อัปเดตบรรยากาศอยู่เมืองนอกอยู่ซิดนีย์มาให้เบิ่งกันค่ะ ทางเมืองไทยเฮาเป็นจั่งใดน้อ อากาศเซาฝนตกละไป อากาศจะประมาณนี้ค่ะ FC สุผู้สุคนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อกำลังใจแหน่เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ